เขาจะจะทิ้งเราไว้สอง
คุณยืนคู่กันนานๆ เมื่อสักครู่มีคนบอกว่าอยากมาร่วมจอยมากเลยนะครับ เขากำลังใส่ชุดและเตรียมพร้อมมากเลยน้องฟ้าน้องชาล็อตอยากมาร่วมสนุกสนานนะฮะบนเวทีของเรา
ค่ะ
รู้ไหมว่าใครเอ่ยเหลือใครยังไม่ขึ้นเวทีวันนี้น้องฟ้า เหลือใครคะเหลือใครถามแฟนๆก่อนเหลือใครครับ ขอเสียงก่อนเหลือใครนะครับ อีกคนหนึ่งคือ เอออีกสองคนเมื่อกี้ไปเดินตามหาบอกว่าหนูขออนุญาตใส่ชุดแป๊บหนึ่งแล้วก็กำลังจะมาเดี๋ยวลองซาวเสียงดูก่อนชมพูมาลีพร้อมหรือยัง เดี๋ยวขอฟังเสียงก่อนนะชมพูมาลีพร้อมหรือยังครับ ไร้เสียงตอบรับมากเลยอ่ะ ชมพูมาลีพร้อมหรือยัง โอ้โหแต่
อ่า
แฟนแฟนคลับนี่พร้อมพร้อมหรือยังลูก
มาแล้วค่ะแต่ว่าสักครู่นะคะ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่เห็นไหมสักครู่หนึ่งสักครู่โอเครอได้พี่รอได้พี่รอได้นะฮะ
ไหนขอเสียงแฟนคลับชมพูหน่อยได้ไหมคะ แล้วแฟนคลับมาดามมาลีล่ะคะ แฟนคลับเขาก็เหนียวแน่นจริง
อ่ะ อ่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
มาแล้วอ่ะมาแล้วโอ้มาแล้วมาดามมาลีมาก่อนเลยนะฮะ เดี๋ยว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  ต้องเปิดตัวเหมือนอิงฟ้าชาล็อตหนูให้ออกมาได้
อ้าวอ๋อต้องเปิดด้วยเหรอคะ
เปิดโอ้ย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกหนูมีอะไรมาคะ
อ๋อ พอดีว่าเมื่อวานเหตุการณ์ลืมเนื้อใช่ไหมคะ
อ๋อ
มา สักนิดนึงดีกว่านะคะ
อ๋อ โอ้โห
วันนี้นะคะพี่ณวัฒน์และมิทีมมิสแกรนด์ไทยแลนด์ทุกคนจะเจอว่าพวกเราไม่มีทางลืมเนื้อค่ะเพื่อน ไม่มีผิดหวัง
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถามก่อนจะเอาไว้ตรงไหนถึงจะร้องได้ขนาดยับกันนะ
เดี๋ยวไว้หน้าเวทีเลยค่ะ
โอ้ ตอนนี้เชิญจัดตำแหน่งก่อนได้นะครับเชิญเลย วางก่อนได้เลยนะ
จัดจัดตำแหน่งข้างหน้าเหรอคะ
เอาได้เลยครับมาได้เลยนะฮะมาได้เลยเออตอนนี้มาได้เลยครับขอพื้นที่ตรงนี้เลยเออเจเจภูจะขอเออเออเตรียมตัวนิดนึงนะฮะโอ้โห นี่โอ้โห เดี๋ยวขอขอเวลาให้พื้นที่พวกเธอนิดนึงนะฮะ
นิดนึงนะคะ
อีก อิงฟ้าบอกว่าขายสวยใช่ไหม โอเค ขอขอทางให้มาดามมาลีนิดนึงนะฮะมาดามมาลีกำลังจะมาขายเนื้อนะครับ
เพลง เพลงแรกเพลงอะไรนะคะ
เอาขออ่านคำนี้ก่อนเออ
อันนี้นี่เพลงอะไรคะวันนี้มาร้องเพลงอะไร
บอกได้เลยหรือเปล่าชมพู
เออ บอกได้เลยค่ะบอกได้เลย
ปูหนีบอีปี
จริงหรือเปล่าไหนดูดิ
อีกเพลงหนึ่ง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 เพลงอะไรครับ
ชอบมาก
อ๋อ ฟ้า
ฟัง
ฟ้าเดี๋ยวชมพู่ขอใหม่ชมพู่ขอใหม่เมื่อกี้ชื่อเพลงอะไรเพลงที่สอง
งั้น ชอบมาก
เอ ชาล็อตพี่ขอฟังเสียงคำนี้หน่อย ชื่อเพลงนี้ครับ
ชอบมาก เขาเสียงเขาเขาเสียงกระเส่าด้วยอะค่ะ
เออชมพูขออีกรอบหนึ่ง ชอบไหมอีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งเอาแบบเซ็กซี่ที่สุดในชีวิตหนู
ชอบมาก
แล้วมาดามล่ะ
มาดามขอ
เรามาตัวแม่
ขอมาดามหน่อยชอบไหม
อย่าให้เสียชื่อนะ จัดไป ตายละ ขอเสียงปรบมือให้มาดามด้วยค่ะ
โอ้โห มาดามขอฟังชอบไหม
ชอบมาอ่ะอ่ะ
ทีนี้ฟังชอบมาสไตล์แบบอ่าหมอขวัญบ้าง
เออดีกว่า
แบบฟังแบบเออชอบมาแบบหมอขวัญหน่อย
อยากฟังมากเลยค่ะ ต้องมีละคนนี้
ชอบมาก
ขนลุกอ่ะ
โอเคช่วงนี้ให้กับมามาดามพร้อมกับชมพูเปิดร้านขายเนื้อก่อนนะครับเปิดร้านขายเนื้อก่อนช่วงนี้เอาตามอัธยาศัยเลยนะฮะเออเอาตรง
ขนลุกอ่ะ
เอาเอาเอาที่สบายใจเลยเนาะ
ไหนดีเออ เออเอาที่สบายใจเออเออเออเอาแบบนี้เลยเออ
เอา เอาเลย
เออเอาตรงไหนดีเอาตรงไหนดีเออเอาเลือกเลยเออ
เนาะ
เออ เออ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 ได้ได้ เออเออได้ได้ได้โอเค อ่านออกแน่นะ
ก็ถ้าจะปริ้นมาขนาดนี้ เอาเลยอ่ะเอาที่สบายใจ
เออโอเค ไม่ผิดแน่นะ นะเออเออเออมันมันติดอยู่
อย่าจำผิดเพลงกันแล้วกัน
เออเออ พี่กลัวมากเลยน้องมากลัวแบบจะร้องสองเพลงใส่กัน
อย่าเอาปูนิบอีปีกอะเอาเอาชอบม้าเนี่ยมารวมกันนะ
ก็วันนี้เขาเลือกเพลงมาถูกแล้วไงเขาเลือกเพลงมาถูกแล้ว มันเป็นคำถามเลยชอบไหมปูนิบอีปิ
อ๋อ
เออ วันนี้คือมาดามเลือกมาเลยเพลงนี้เอาล่ะไม่เป็นการไม่เสียเวลาช่วงนี้มาส่งเวทีนะครับ